สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาอัปเดตต้นกล้านะคะ เพาะครบ ห้า วันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในการเพาะเมล็ดในดินนะคะ แล้วเราจะย้ายลงในฟองน้ำนะคะคุณผู้ชมเนี่ยโบสังเกตว่าเนี่ย เราเพาะในดินเนี่ยแตกต่างจากการเพาะในฟองน้ำ นั่นก็คือ อายุ ห้า วันเนี่ยต้นกล้านะคะ ก็จะมีลักษณะที่จะ ใบใหญ่นะคะมากกว่าแล้วนะคะ แล้วก็จะ เนี่ยที่เท่าที่สังเกตนะคะ มีสองใบแล้วก็ใบที่สามก็กำลังจะงอกออกมานะคะคุณผู้ชมอาจจะด้วยว่า เนี่ยในดินอาจจะมีแร่ธาตุต่างๆนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่มากแค่นั้นแหละนะคะ ก็ มีมีแร่ธาตุต่างๆในดินนะคะคุณผู้ชมมันก็เลยทำให้ต้นกล้าของเรานั้นนะคะ โตไวกว่าแล้วด้วยความที่ กระถางมันลึกด้วยนะคะ กระถางมันลึกด้วยนะคะ แล้วก็ดินมันชุ่มด้วยนะคะคุณผู้ชม มันก็เลยไม่ร้อนนะคะ รากของต้นกล้าก็เลย แตกได้ดีมากกว่านะคะ วันนี้เดี๋ยวโบจะ พาจิ้มดูรากนะคะ ว่ารากฝอยเนี่ยออกหรือยังนะคะ วันก่อนที่โบพาคุณผู้ชมจิ้มดูเนี่ย ก็ยังมีแค่รากเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้โบจะลองจิ้มให้ดูนะคะว่าจะมีรากฝอยขึ้นมาหรือยังนะคะคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็อย่าลืมรดน้ำประจำทุกเช้าแล้วก็เย็นด้วยนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะมีลักษณะเอนไปฝั่งหนึ่งอยู่นะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าโบวางไว้ใต้ชายคาบ้านเนาะมันก็จะ อ่ะเอนหาแสงใน ในฝั่งที่ได้อ่าแดดส่องนะคะคุณผู้ชม ฉีดพรมน้ำนะคะ ทั้งเช้าเย็นนะคะคุณผู้ชมเพื่อให้ต้น กล้าของเรานั้นสดชื่นนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นกรีนโอ๊กนะคะ ใบใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ยก็จะมีลักษณะรากลอยสักหน่อยนึงนะคะ เนื่องจากว่า เราได้หว่านนะคะ หว่านอยู่บนดินนะคะ แล้วก็ไม่ได้เอาดินถม เยอะสักเท่าไหร่นะคะโบเอาแค่เป็นอ่าเป็น ขุยมะพร้าวนะคะโรยบางๆแค่นั้นเองรากก็เลยจะมีลักษณะลอยนะคะเนี่ยถ้าคุณผู้ชมทำทีหลังโบเนี่ยให้ให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาดินโรยบางๆนะคะรากของต้นกล้าจะได้ไม่ลอยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวโบจะพาจิ้มดู อ่าตัวไหนดีดูสลัดแดงดีกว่านะคะฝั่งนี้สลัดแดงตัวนี้เป็นกรีนคอร์สนะคะและตัวนี้น่าจะเป็น กรีนปัตตาเวียนะคะหรือว่าผักกาดหอมนะคะคุณผู้ชมตัวนี้กรีนโอ๊กนะเดี๋ยวโบจะพาจิ้มดูตัวนี้ ค่อยๆจิ้มออกมา นี่ชึบ อ้อ รากขาดนะคะ อันนี้เพิ่งมีรากเดียวนะคะคุณผู้ชม เห็นนะ เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวโบจะเอาน้ำล้างปึ๊บสักนิดนึงนะคะ เนี่ยถ้าที่ที่จริงนะคะ ถ้าเราเพาะในฟองน้ำเนี่ยตอนนี้นะคะ อายุห้าวันแล้วก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยได้แล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในดินนะคะคุณผู้ชมเรายังไม่ให้ปุ๋ยก็ได้นะคะ เพราะว่าต้นกล้าของเรายังเป็นสีเขียวสุขภาพดีอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะ ที่จริงโบก็อยากจะพาคุณผู้ชมนะคะ ย้ายลงฟองน้ำไวๆนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวรอรออีกสักหน่อยเนาะรออีกสักหน่อยเดี๋ยวรอดูสักช่วงอายุเจ็ดวันหรือสิบวันเนี่ยเราค่อยมาย้ายลงนะคะ เพราะว่าถ้าจะย้ายลงตอนนี้เนี่ยโบกลัวต้นกล้ามันไม่แข็งแรงนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีผลกระทบเรื่องรากอะไรมากมายนะคะ มันมันยังต้นอ่อนๆอยู่โบกลัวมันไม่รอดนะคะ เดี๋ยวโบจะรอสักประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมมาย้ายต้นกล้าลงในฟองน้ำนะคะ ในบางส่วนนะคะอ่าแล้วก็เอาลงในน้ำนะคะ อีกบางส่วนโบก็จะยังเพาะไว้ในดินให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะว่าอ่าเราเราย้ายในช่วงอายุเท่านี้นะคะ จะดีกว่ากับเราย้ายในช่วงอายุโตๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะได้เปรียบเทียบกันว่าเนี่ยเราจะย้ายต้นกล้านะคะ ลงไปในน้ำเนี่ยช่วงอายุสักเท่าไหร่ดีนะคะ คุณผู้ชมเราก็จะได้รู้คำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ เราย้ายช้าย้ายเร็วเนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโตมากแค่ไหนนะคะ คุณผู้ชมเราก็จะได้รู้กันเนาะอันนี้โบใช้เป็นดินทรายนะคะ แล้วก็เป็นขุยมะพร้าวแบบละเอียดนะคะ ในการเป็นวัสดุปลูกตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมที่บ้านนะคะ คุณผู้ชมมีเป็นวัสดุเป็นเป็นดินอื่นๆนะคะ ก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมถ้าไม่อยากให้มันแน่นมันมันมันอ่าแน่นเกินไปก็ให้คุณผู้ชมใช้เป็นขุยมะพร้าวเนาะมาผสมกันกับดินที่บ้านคุณผู้ชมอาจจะใช้อัตราส่วนสักดินสักสามส่วนนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวสักหนึ่งส่วนก็ได้นะคะ ในการทำแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าต้นกล้าของเราเป็นต้นกล้าของต้นผักสลัดอย่างเงี้ยรากมันจะอ่อนๆนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็เวลาที่เราจะถอนออกจากดินอย่างนี้ไปใส่ฟองน้ำอย่างนี้มันอาจจะจึงจะได้ง่ายนะคะโบคิดว่าอย่างนั้นเนาะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ เราก็ต้องดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเราควรที่จะปรับปรุงหรือว่าแก้ไขหรือว่าจัดการมันยังไงดีนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นรอบแรกนะคะ ที่โบได้พาคุณผู้ชมนะเพาะในดินแล้วก็จะไปย้ายลงในฟองน้ำนะคะอ่า รอบแรกเนี่ยโบก็จะย้ายลงนะคะ อีกรอบที่โบจะเพาะไว้ในนี้ก่อน อ่า เอาไว้ในถาดก่อนเนี่ย เพื่อที่จะดูว่าเนี่ยถ้าเราไม่ได้ให้ปุ๋ยเขาในช่วงอายุ เจ็ด วัน หรือว่า สิบ วันเหมือนที่เราเพาะในน้ำนะคะ เขาจะโตได้ไหมนะคะ หรือว่าเขาจะมีลักษณะใบเหลืองหรือว่าแคละแกนไหมนะคะคุณผู้ชม แต่ว่า เนี่ยเพาะแบบนี้นะคะ แน่นอนเลยถ้าเป็นเพาะแบบนี้ช่วงหน้าร้อนเนี่ยรากไม่หยิกรากไม่กุดแน่นอนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเราใช้เป็นกระถางลึกนะคะ แล้วก็ดินเนี้ยมันก็ชุ่มน้ำอยู่ตลอดนะคะ มันก็ไม่ได้ร้อนเหมือนที่เราเอาฟองน้ำใส่ในถาดตื้นๆนะคะคุณผู้ชม มันพลาสติกยิ่งด้วยพลาสติกเนาะมันก็ยิ่งจะกักเก็บความร้อนได้ดีนะคะ มันก็เลยทำให้รากต้นกล้าน่ะหยิกแล้วก็เป็นกุดๆได้ง่ายนะคะ คุณผู้ชมลองสังเกตดูว่าในในช่วงที่แบบแดดร้อนจัดติดต่อกันสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ถ้าเพาะในดินน่ะ เอ่อ ถ้าเพาะในฟองน้ำน่ะ รากจะมีลักษณะเป็น แข็งๆกุดๆนะคะ คุณผู้ชมใครที่เพาะในถาดพลาสติกเนาะ แต่ว่าใครที่เพาะใน ถาด เอ่อ ในกล่องโฟมเนี่ย รากก็จะยาวได้ไว เนื่องจากว่าน้ำที่เราใส่ไปเนี่ย มันไม่ได้ร้อนนะคะ คุณผู้ชมอุณหภูมิก็คือมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นกล้าผักสลัดเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็พืชอื่นๆด้วยเหมือนกันนะคะ ที่ ที่ทนสภาพอากาศร้อนไม่ค่อยไหวนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่น่าจะเข้าฤดูฝนแล้วนะคะ อากาศก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือสักประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย สี่สิบสี่ องศาแทบจะทะลุ สี่สิบห้า องศานะคะ คุณผู้ชม ก็คือโบได้หยุดการเพาะผักสลัดไปเนี่ย เกือบหนึ่งเดือนเลยนะคะ เกือบหนึ่งเดือนเลย เนื่องจากว่ามันมีเพลี้ยนะคะ มันแล้งมากจริงๆนะคะ มันมีเพลี้ย แล้วก็มัน จำกำจัดยังไงมันก็ไม่หายนะคะ โบก็เลยปล่อยไว้เนี่ย มี รอบนี้ก็จะมีเป็นแค่เป็นผักกาดดอกนะคะ ผักกาดกวางตุ้งนะคะ ที่ อ่า รอดพ้นนะคะ จากเพลี้ยไฟมาได้นะคะ ตอนนี้โบก็ยังปลูกอยู่นะคะ อยู่ในโรงเรือนเนาะ แต่ ถ้าเป็นผักสลัดก็คือได้เก็บทิ้งไปหมดแล้วนะคะ ก็คือไม่รอดเลยนะคะ กับเพลี้ยไฟเนี่ย ก็คือเอาอะไรต่างๆนานามา มันก็ ไม่สามารถที่จะ ต้านทานมันได้นะคะ ยิ่งด้วยเป็นน้ำส้มควันไม้ ยิ่งเอาอะไรไม่อยู่เลยนะคะ นอกจากว่า น้ำส้มควันไม้เนี่ย ก็คือจะใช้ได้เฉพาะเป็นหนอน เป็นหนอนชอนใบนะคะ เป็นหนอนตัวเล็กๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบตัวโตๆอย่างนี้ก็อาจจะไม่ไหวนะคะ พวกแมลงก็อาจจะไม่ไหว ก็อาจจะได้ใช้เป็น ชีวภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ คุณผู้ชม โอเค วันนี้ก็พูดมากแล้วนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะคะ อันนี้โบก็รดน้ำเช้าเย็นไปเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชม รดน้ำเช้าเย็นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ดินมันแห้งนะคะ แล้วก็ต้นผักของเราเนี่ยรากก็จะได้ไม่เสียหายนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยโบดูแล้วเนี่ยโบอาจจะรดน้ำแรงไปนะคะ คุณผู้ชม ขนาดว่าใช้เป็นฟอกกี้ฉีดฉีดฉีดแบบนี้เนาะ มันก็ยังชะล้างหน้าดินนะคะ ทำให้รากลอยได้นะคะ คุณผู้ชม เนี่ย โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ